จ้า โอ้ย มาพอดีเนาะ ก็มาเห็นเนาะ เห็นน้องบอยเนาะ เพิ่นโพสต์ค่ะ เพิ่นโพสต์ว่ามันเป็นวันครบรอบการแต่งงาน แม่นอีหลีค่ะ โอ้ย ข้อยก็คิดถึงภาพบรรยากาศที่ข้อยไปงานแต่งของเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ไปงานแต่งของน้องบอย ศรีชัย น้องแอน อรดี 29 เมษาค่ะ โอ้ย มื้อนั้นเนาะ ได้ไปเข้าไปเห็นในงานในการของน้องบอย ศรีชัย น้องแอน อรดีแล้ว รู้สึกแบบปลาบปลื้ม รู้สึกแบบดีใจเนาะ ดีใจเห็นแบบพ่อแม่แฟนคลับ FC แล้วก็พี่น้องศิลปินมากหน้าหลายตาที่ได้ไปร่วมงานของน้องบอย ศรีชัย น้องแอน อรดี เห็นแล้วก็รู้สึกว่าปลาบปลื้มอบอุ่น มีความสุขนำเพิ่น มีความยินดีแบบ ยินดีที่แบบออกจากใจ มันบรรยายบ่ถูกเนาะค่ะเนาะ ไปเห็นแล้วเพิ่น ไปเห็นงานของเพิ่นแล้ว มันรู้สึกว่ามันคือเฮาเป็นผู้มีเกียรติผู้หนึ่งที่เพิ่นให้โอกาสได้เข้าไปร่วมงานนั่นเถาะเนาะ ถึงเฮาสิเป็นแค่แฟนคลับ FC ผู้ติดตาม เพิ่นก็บ่ได้รังเกียจ เพิ่นก็เปิดโอกาสให้เฮาได้เข้าไปเห็นในงาน ได้เข้าไปกินโต๊ะจีนร่วมกันกับแขกผู้มีเกียรติที่ระดับใหญ่ๆ โตๆ ระดับผู้ว่าจังหวัด ระดับนายอำเภอ ระดับศิลปินมากหน้าหลายตาเนาะ ซึ่งบ่ได้คาดคิดว่าเฮาสิมีโอกาส มีวาสนาที่จะได้ไปร่วมโต๊ะจีนขนาดนั้นเนาะ นึกถึงที่เพิ่นมาโพสต์ เห็นเพิ่นมาโพสต์แล้วว่า วันครบรอบแต่งงาน 1 ปี ป๊อบแป๊บ ป๊อบแป๊บเนาะว่า รวดเร็วขนาดเด้ ที่น้องแอน อรดีกับน้องบอย ศรีชัยเพิ่นแต่งงานนี่ บ่ทันโดนก็ได้ครบรอบ 1 ปีแล้ว ซึ่งนึกถึงภาพบรรยากาศเก่าๆ ที่ได้ไปงานแต่งเพิ่น นึกถึงแล้ว คิดถึงแล้ว เห็นแล้วรู้สึกว่ายังภูมิใจเท่าซุมื้อนี้ ยังดีใจเท่าซุมื้อนี้ค่ะว่า เพิ่นให้ความสำคัญกับทุกคน บ่ว่าอิเป็นแฟนคลับ FC ซึ่งหาได้ยากเด้อค่ะ หาได้ยากสำหรับที่จิมีคู่ใดที่เปิดโอกาสให้แฟนคลับ FC ทั่วประเทศเข้าไปงานแต่งเจ้าของ มาเห็นคู่นี้เป็นคู่แรกค่ะ คู่แรกแห่งปีเลยค่ะ แห่งโลกก็ว่าได้ค่ะ ที่เปิดให้แฟนคลับ FC ทั่วประเทศเข้าไปในงานแต่งได้ แล้วก็ไม่เคยพูดให้ช้ำใจหรือรังเกียจแฟนคลับ FC นี่ล่ะ พอเพิ่นเห็นเพิ่นมาโพสต์ว่าครบรอบ วันแต่งงาน ครบรอบแต่งงาน 1 ปี แล้วก็มีสมาชิกเข้ามาเพิ่มอีก ซึ่งเห็นแล้วนึกถึงวันเก่าๆ ที่ผ่านมาว่า เพิ่นดีสุดยอด ดีเสมอต้นเสมอปลายคู่นี้ ดี ดี ดีแบบดีจริงๆ นี่บ่ได้มา ยายแสงบ่ได้มาย่องมายอ ดีเพราะยายแสงไปเห็นกับตา ดีเพราะได้ไปสัมผัสด้วยตัวเองเนาะ นี่ล่ะ ความดีของเพิ่น ส่งผลให้เพิ่นรวยขึ้น รวยขึ้น นี่ล่ะ รวยขึ้น แล้วแถมเพิ่นก็มีสมาชิกเข้ามาเพิ่มแบบเป็นลูกที่น่ารัก เป็นลูกที่ดีเนาะ เป็นบุญวาสนาของเพิ่นอีหลีทั้งคู่ เห็นคู่นี่ล่ะค่ะ เห็นคู่นี้อีหลี เว้าจากใจค่ะ ครอบครัวของเพิ่นเฮ็ดให้เฮาได้อยากเอาเป็นตัวอย่าง อยากให้ทุกคนเบิ่งแบบอย่าง เป็นแบบอย่าง เพราะว่าเป็นครอบครัวที่สร้างความอบอุ่นให้กับหลายๆ คนได้เห็น บ่ว่าอีเป็นแม่ เป็นญาติพี่น้อง เป็นพ่อ เป็นหยังก็ตาม เพิ่นรวมกัน เพิ่นเข้าใจกัน บ่ว่าอีเป็นน้อง เป็นพี่เป็นน้องของเพิ่นคือกัน มารวมตัวกัน สร้างความอบอุ่นให้เกิดขึ้น นี่ล่ะ น้องบอยเพิ่นก็ได้บอกว่า เพิ่นมีสมาชิกใหม่ขึ้นมาเพิ่ม นี่เพราะความจริงใจ เพราะความดีของเพิ่น เพิ่นก็ได้สิ่งดีๆ ตอบแทนเข้ามา ได้ลูกฝาแฝดที่น่ารัก แล้วก็เป็นเด็กที่พูดง่ายสอนง่าย ขนาดน้อยๆ อยู่ก็ยังฮู้จักความเด้อค่ะ ฮู้จักความ เบิ่งแล้วสิได้เจริญรอยตามพ่อแม่เนาะ มื้อนี้เนาะ นี่ เบิ่งเด้อค่ะ วันที่ นี่ ที่เพิ่นเข้าพิธีสมรสนี่ 29 เมษา บ่เคยลืมเด้อค่ะ ยังจำได้ติดตาเท่าทุกมื้อนี้ค่ะ ว่าได้ไปงานน้องบอยน้องแอน ได้ไปสัมผัสหน้าเวที ได้ไปสัมผัสความเป็นกันเอง ได้ไปสัมผัสความอบอุ่นที่น้องบอย ศิริชัย น้องแอน อรดี มีให้กับแฟนคลับ FC โดยที่ไม่มีความว่าแบ่งชั้นวรรณะ ทุกคนได้เข้าไปนั่งกินโต๊ะจีนกันหมดทุกคน ยังพอเห็นเพิ่นโพสต์แล้ว นึกถึงภาพบรรยากาศนี่ นึกถึงบรรยากาศตรงนี้แบบเฮ็ดให้เฮาแบบ นี่ นึกถึง ก็เลยอยากเอามาเว้าฮอดเด้อค่ะ เว้าฮอด นี่ล่ะ ความภูมิใจเนาะ ความภูมิใจที่เราได้เห็นครอบครัวที่อบอุ่น นี่ ความภูมิใจเฮ็ดให้เฮาอยากสิเอามาเว้า เอามาบรรยายให้พ่อแม่แฟนคลับ FC ได้ฮู้ได้เห็นนำกันว่า น้องบอย ศิริชัย น้องแอน อรดี เพิ่นเป็นคนประมาณไหน เป็นคนแบบไหน นี่ล่ะ นี่ล่ะ ครบรอบ 1 ปีแล้ว ปีนี้มีความสุขมาก ได้อยู่กับแม่ กับแม่ย่า น้องชาย ลูกสาว น้องๆ ทีมงาน ทีมเบื้องหลัง ได้รับคำอวยพร และความรักจากทุกคน รวมถึงทีมงาน รวมถึงวันนี้ตั้งใจว่างเพื่อจะอยู่กับคนที่รัก ขอบคุณมากๆ นะคะ สิ่งที่พี่ๆ มอบให้มันมากเกินฝัน ของผู้หญิงคนนี้ ขอบคุณที่เป็นแรงผลักดัน สนับสนุนแอนในทุกๆ เรื่อง รักเด้อพ่อใหญ่บอย ว่าซั่น เพิ่นบอก เพิ่นรักสามีเพิ่น เพิ่นบอก นี่ล่ะ ขอบคุณของขวัญจากบ้านฮัก AB ว่าซั่น ขอบคุณช่อดอกไม้จากลูกเวฟ อรดี อรดีแดน ขอบคุณครัวสแต็กครับดับที่ดูแลอาหารและสถานที่ ครัวสแดกดับที่ดูแลอาหารและสถานที่ในวันนี้ค่ะ ว่าซั่นเพิ่นว่า ภูมิใจเนาะ เฮาเห็นเฮาก็ภูมิใจนะคะเด้อ แฟนคลับ FC ก็เข้ามาคอมเมนต์กันเพียบเลยค่ะ ขอให้รักกันจนเฒ่าจนแก่นะจ๊ะ ขอให้ครอบครัวมีความสุข โอ้ย อันคอมเมนต์อ่านบ่เบิดดอกค่ะ มีแต่คนส่งคอมเมนต์เข้ามาให้แบบรัวๆ เป็น 4,000 5,000 นะ ซั่นเถาะ เอ้า ยายแสงก็อ่านให้ฟังบ่เบิด มื้อนี้ก็มาขอส่งความสุขให้กับน้องบอย ศิริชัย น้องแอน อรดี และทั้งครอบครัว ให้มีแต่ความสุขความเจริญตลอดไปนะจ้า เอา ยายแสงก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะจ้า สวัสดีจ้า